สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับคนไข้นะคะ คุณแพนด้าติดเครื่องมือจัดฟันครั้งแรกเนาะเป็นการจัดฟันครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าคำถามแรกอยากขอถามก่อนเลยว่าทำไมคนไข้ถึงเลือกมาที่ แอล โอ แอล Dentist แบริ่ง คะ
ก็ที่สถานที่ดูสวยดีค่ะแล้วก็ดูน่าเชื่อถือค่ะมีวิดีโอที่เป็นเอ่อคุณหมอคอยอธิบายต่าง
ค่ะ อืมรู้สึกมั่นใจเนาะอ่ะแล้วก็ตอนนี้อ่าวันนี้คนไข้มาติดเครื่องมือจัดฟันบนล่างรู้สึกกลัวไหม
ๆค่ะ ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยเนาะก็จะบอกว่าการติดเครื่องมือจัดฟันเนี่ยไม่ไม่เจ็บเลยนะคะ ไม่มีความรู้สึกเจ็บไม่ต้องกลัวเพราะว่าคุณหมอน่ารักมาก แล้วก็ข้างในแอร์เย็นมากเลยค่ะ นอนหลับได้เลย เพราะว่าติดเครื่องมือเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าเนาะขั้นตอนวิธีการติดเครื่องมือแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยค่ะ
สีสวยมากเลยสีเทียว
ตอนนี้คุณแพนด้าก็ออกมาจากห้องตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากติดเครื่องมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ปกติเลยค่ะไม่ปวดไม่อะไรมีตึงๆที่ฟันนิดหน่อยค่ะ
ตึงๆที่ฟันนิดหน่อยเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บเลยนะคะ การติดเครื่องมือจัดฟันนะคะ หลายคนเนี่ยกลัวว่ามันจะเจ็บเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอาการเจ็บเลยนะคะ แล้วคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอโอเคเลยค่ะเป็นกันเองมากค่ะ
คุณหมอน่ารักเนาะเป็นกันเองนะคะ
ใช่
ก็อยากฝากอะไรกับคนที่อยากทำฟันไหมคะ
ก็มาทำได้เลยค่ะถ้าอยากยิ้มสวย ไม่ไม่น่ากลัวค่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเนาะก็
ค่ะ ค่ะ
แอล โอ แอล Dentist แบริ่ง ก็เดินทางสะดวกนะคะ ติดถนนสุขุมวิทเลยนะคะ ติดถนนใหญ่เลย แล้วก็มาโดย BTS เนี่ยลง BTS แบริ่ง เนี่ยก็เจอเลยเนาะ วันนี้คนไข้เดินทางมายังไงเอ่ย
เอ่อพี่สาวขับรถมาค่ะ
พี่สาวขับรถมาก็มีที่จอดให้ที่ฝั่งตรงข้ามเนาะ ก็เดินข้ามมาก็จะเจอคลินิกเลยนะคะ เดินทางสะดวกมาก คลินิกเป็นกันเองนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแพนด้าด้วยนะคะ
อ่า
บ๊ายบายค่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิวเคสติดเครื่องมือจัดฟันครั้งแรกนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจาก แอล โอ แอล Dentist แบริ่ง ค่ะสำหรับวันนี้หญิงต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ